ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนมาชาแนลเนาะ ในตอนสายๆเนาะ วันนี้ก็ช้าอีกแล้วนะลุงทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชม ช้ากว่าวันที่เคยทำที่ผ่านมาเนาะก็เนื่องจากว่า เมื่อคืนเนาะลุงตั่นก็ มีเวรเนาะต้องไปเข้าเวรกว่าจะออกมา จากการเข้าเวรก็ ตอนเช้าๆเนาะแล้วก็มี ภารกิจที่จะต้องไปทำหลายอย่างเนาะ กว่าจะได้กลับบ้านก็ แปดโมงเก้าโมงแล้วเนาะก็ต้องรีบมา ทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสองเนาะก็คือวันศุกร์นะศุกร์ที่ยี่สิบสองมีนาหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า ยังเข้าตามเป้าอยู่นะครับก็มา เข้า บนนะครับเข้าบนนอย VIP นะครับลุงให้ไปหกสามเนาะก็มาเข้าสามหกเนาะ ก็ถือว่า เข้าเน้นๆอยู่เหมือนกันเนาะเข้านอยที่คนให้ความสนใจมากกว่านอยอื่นนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วน อีกสูตรหนึ่งเนาะที่ลุงให้ให้ไปก็คือสูตร ฮานอย VIP เนาะ ลุงให้ สี่เก้าเนาะสี่เก้า ลุงให้ให้สี่เก้าเนาะ ในสูตรนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่า มาเข้านอย เฉพาะกิจอ่าแล้วก็ นอย พิเศษเนาะสี่เก้านะครับ ท่านท่านที่เอาตัวเลขกลุ่มนั้นมาลุ้น อ่าใน กลุ่มนี้ก็อาจจะโชคดี เหมือนกันนะครับ อ่าส่วนงวดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้เนาะลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลข ที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ช่องที่หนึ่ง ผลลัพธ์ได้แปดนะครับ ช่องที่สอง ช่องที่สองได้หนึ่งนะครับ ช่องที่สาม ผลลัพธ์ได้เจ็ด แล้วก็ช่องที่สี่ ได้หนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์นะครับไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะแปด แปด อ่าฝั่งนี้ก็เป็นเก้าเนาะอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งเนาะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง อ่าฝั่งนี้เป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้เจ็ดเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดเนาะอ่าฝั่งนี้ก็เป็น เป็นหกนะครับ อ่า แถวที่สี่เนาะอ่าหนึ่งแล้วก็สอง อ่าแล้วก็ศูนย์นะครับก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเนาะอ่าเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง อ่าเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะพิจารณาจาก กลุ่มตัวเลข <coughs> ในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่งงวดประจำวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับลุงตันให้เด่น อ่าเด่นแปดเนาะเด่นแปดรอง รองสองนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบแปด ชอบแปดรูปแปดชอบสองรูปสองนะครับ ทีนี้มาดู ชุด สองตัวนะครับลุงตันก็จะเอา ผลลัพธ์ในตารางเนาะจับคู่วางเป็นชุดสองตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์หกเนาะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หกสอง หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง นะ อ่า ก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่ อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้กลุ่มตัวเลข ในตารางนะครับเป็นตัวเทียบเนาะโดยลุงตั่นก็จะเน้นให้ ครึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าคู่นะครับของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะ ซ้ายเนาะ ซ้าย ซ้ายมาขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ ศูนย์เก้านะครับ ต่อมานะครับก็เป็น แถวที่ สามที่สี่เนาะ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายเนาะลักษณะนี้นะครับ ก็คือเจ็ดศูนย์เนาะ ต่อมาก็เป็น แถวที่ แถวที่ สามที่สี่เหมือนกันเนาะ ตรงกลางเยื้องมาขวา ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเนาะคู่ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับก็คือคู่นี้เนาะ แปดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะก็เป็นแถวที่สามที่สี่คู่ขวา คู่ขวาก็คือตัวนี้นะแปดสองนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่จากสิบคู่นะครับอ่าตัวที่วงให้หรือเน้นให้นะครับอ่ามามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิตินะครับ ส่วนทุกตัวที่ลุงวางนะครับมา หนึ่งครั้งนะครับอ่าทีนี้ก็มาดู หลักร้อยเนาะสำหรับสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีชอบอชุดสองตัว คู่ไหนนะครับก็นำไปวางเป็นสามตัว ลุ้นได้ นะครับลุงก็จะให้งวดละ สองตัวงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ลุงก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์กับหกเนาะเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์เนาะ ก็จะมีอยู่ สองแถวที่เหมือนกันเนาะ ก็คือแถวที่สองกับที่สี่นะครับแต่ว่า ตรงกลางนะครับก็คือแถวที่สามเนี่ย มีตัวมีตัวเข้าไปแทรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะห่างนะครับตัวแทรกก็เลย ชุด ผลลัพธ์ที่วางในช่องก็เลยอาจจะ ไม่ได้ไล่เลี่ยกันนะครับก็เลยวางเป็น วางเป็นเบิ้ลไม่ได้นะครับ แล้วก็เทียบสถิติแล้วก็ เป็นตัวที่ ไม่มี เบิ้ลเนาะ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ